สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีไปทุกผู้ทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ มื้อนี้มด มารายงานตัว หลังจากที่ห่างหายไปเฮ้อก็มี เรื่องบางเรื่องที่ บ่สามารถทำคลิปได้เนาะมันก็ขาดกำลังใจในการทำคลิปเนาะว่า สาเหตุที่เลิกทำคลิปไป เป็นเวลานาน เออประมาณแค่เดือนสองเดือนนะเนาะก็ กำลังใจบ่มีกำลังใจถดถอยเนาะอันนี้ข้อเว้าเป็นภาษานครไทยภาษาท้องถิ่นบ้านมดเด้อ มื้อนี้มดก็บ่มีหยังที่อีมาที่อีมาทำให้เบิ่งให้ดูก็คือว่ามาเว้าความในใจของมดให้ฟังว่า เอ่อ เอฟ ซี ถามหาเนาะว่ามดไปเซยไปอยู่ซะใดบ่เห็นเฮ็ดคลิปลงจักเที่ยไปอยู่หังใดเนาะมื้อนี้มดก็มาเบิ่งให้เบิ่งหน้านี่เข้าหมดเด้อเนี่ยข้างล่างเนี่ยหนาหมดเข้าหมดเข้าหน้าปัง อ่าเข้าได้สองเดือนละหมออีได้เกี่ยวละกำลังอีตั้งท้องก็ละเด็กก็อีมาว่านปุ้ยกัน ก็คือว่าอยากเล่าให้ฟัง เพื่อ เอฟ ซี คนใดถามหาเนาะว่าหมดเนี่ยไปอยู่ทางใดคือไปเฮ็ดคลิปก็อยากเฮ็ดคือกันนี่แนวเราเฮ็ดก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ คือขาดกำลังใจนะเดี๋ยวขอนั่งเบิ่งเข้านั่งดีๆกันเด้อ <laughs> เอออีเว้าให้ฟังคือพินนะบ่มาจักเที่ยรอเป็นปี ปีนึงเต็มๆนะ พินมันน่ามาตั้งแต่เดือนกุมภา สรุปแล้วบ่มาถึงหมดจักเที่ยหมดข้อไปสามรอบก็คือบ่ได้ เฮ็ดคลิปไปอ่าพี่สาวหมดก็บอกว่าให้เฮ็ดคลิปไปอย่าไปท้ออย่าไปท้อรอไปเถอะรอไปหมดก็รอรอรอเท่าใดก็บ่มาเนาะ อ่า แล้วทีนี้ มดก็เข้าไปดูของคนอื่นทีเนี้ยมดก็บ่รอละ ไปดูว่าเป็นหยังพินบ่ได้แล้วเฮ็ดซะใดเนาะข้อไปสามรอบ ก็ไปเจอคลิปของ ของไผมดก็จำบ่ได้ <laughs> มันไม่ได้จำเออแล้วทีนี้เขาก็บอกมดว่าอย่างนั้นอย่างงี้ให้เฮ็ดซะนั้นซะนี้เนาะแล้วคือว่าบ่มีพินก็สามารถ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนได้ทีนี้มดก็ทำได้ก็เลยมีกำลังใจต่อไปนี้มดก็อีมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เพื่อนๆของมดเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย ผู้ติดตามของมดน่ะคือมีมาหลายอ่า เพื่อนๆจากทางบ้านทางทางคนอำเภอนครไทยเนี่ยเยอะคือว่าอยากฟังภาษานครไทยคือว่าอยากให้มดอนุรักษ์ภาษานครไทยไว้ในคอมเมนต์นะเนาะมดอ่านเบิ่ง ก็มดก็พยายามอีทำให้ดีที่สุดแล้วก็อีทำคลิปลงให้เบิ่งดูๆให้เฮีย ก็คอยติดตามมดเด้อฝากเป็นกำลังใจ ตอนเนี้ยมด มดลองทำอ่ายืนยันตัวตนไปใน ไปในเอเซนเรียบร้อยละ ตอนเนี้ยบ่รู้โฆษณาเปิดยัง ก็คือว่าตอนนี้ตัวหนังสือบ่แดงแล้วเนาะก็ รอเบิ่งไปว่ามันอีใดบ่ได้ทางใดก็แต่ตอนนี้มดเริ่มมีกำลังใจไปเกิน เกินครึ่งละคืออีกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วก็ เพื่อนๆอยากเบิ่งคลิปหยังอยากดูคลิปหยัง มดก็อีเฮ็ดให้เบิ่งและอีกไหมหนึ่งอย่างมดตั้งเป้าไว้ว่าถ้ามีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ มดอีทำคลิป คิว แอนด์ เอ ผู้ใดอยากถามหยังมดมดอีตอบให้เบิดโดยที่ บ่ปกปิดอันใดสามารถตอบได้มดก็อีมดก็อีบอกว่า มันเกินความสามารถของมดเนาะมดก็ตอบให้บ่ได้อันใดที่อยากถามมดให้บ่ได้ถามแล้วอีมาเฮ็ดคลิป คิว แอนด์ เอ ตอบ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ก็ขอโทษขออภัยที่ห่างหายไปเฮิงเนาะทำให้บางคนก็อาจอีถามหามาไปอยู่เซยอย่างเงี้ยก็ อย่าว่ากันเลยคือว่าบ่ได้พินทำ YouTube แล้วบ่ได้พินมันก็น้อยใจเนาะรอไปรอรอรอซำใดก็บ่มาข้อไปแล้วก็บ่มาข้อทางใดก็บ่มา อ่าที่อยู่ก็ถูกต้องเบิดไปรษณีย์หมดก็ติดต่อเบิดแล้วไปหาฮอดไปรษณีย์บอกว่าข้อข้อเนี่ย พินอย่างเงี้ยไอ้กระดาษเล่มสีเขียวสีขาวๆเนี่ยคือบ่มาหาจักเที่ยมื้อใดอีมา บอกเขาบอกว่าอีกไม่เดือนเดียวก็อีมาฮอดแล้วเขาก็บอกว่าอีเบิ่งให้เบิ่งให้ก็บ่เบิ่งให้จักเที่ยอย่างเงี้ยเฮาก็เลย เบิดกำลังใจบ่มีกำลังใจที่เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปต่อไปนี้มดสัญญาว่ามดอีเฮ็ดคลิปดีๆให้ออกมาให้เบิ่งอยากเบิ่งคลิปหยังอยากให้มดเฮ็ดหยังคอมเมนต์มาแต่ทุกครั้งที่มดเบิดกำลังใจก็ยังมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ็ดคลิปนี้ให้เบิ่งเด้เฮ็ดคลิปนั้นให้เบิ่งเด้มดก็ยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้มดบ่ใส่ว่าอีว่าบ่เฮ็ดให้เบิ่งนะ ตอนช่วงนี้มดบ่ได้พินนะก็มีในคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปเนาะว่า ทำคลิปนั้นคลิปนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยมดก็ได้สัญญาทำให้ก็พอถึงเวลามดก็ไปเตรียมอุปกรณ์ทำให้เบิ่งอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็กลับมาคอมเมนต์อีกไหมเดียวว่าขอบคุณที่ทำให้เบิ่งอะไรเงี้ยมดก็ดีใจภูมิใจแล้วก็ดีใจในภาษาของตัวเองเนาะว่า อืม คนที่เข้ามาดูน่ะเขาก็ ว่าบางคนก็ว่ามดเว้าบ่ฮู้เรื่องเยินเยออย่างนี้มดก็บ่ได้เครียดเด้เพราะว่าบางคนก็ฟังบ่ฮู้เรื่องแท้ๆมดก็บ่ได้ บ่ได้เคยคิดว่าอีว่าเครียดให้เขาหั่งหั่งใดมดน่ะบ่เครียดหรอกอยากให้คอมเมนต์มาหลายๆพุ่นน่ะแต่ว่าบางคนนี่เออดีจังอนุรักษ์ภาษาบ้านเกิดตัวเองนะมดก็บ่อยากเว้าภาษาอื่นเนาะก็เว้าได้เบิดทุกภาษานะภาษาเนี่ยมดก็เว้าได้ภาษากลางมดก็เว้าได้แต่ว่าภาษาใต้บ่เป็นเด้ออันมดก็อยากเว้าภาษาบ้านมดเนี่ยให้คนที่อื่นได้ฮู้นี่คือภาษานครไทยภาษาพ่อคุณบางกลางเท้าภาษาดังภาษาเดิมของบ้านมดมดก็อีทำคลิปเว้าของมดอยู่อย่างนี้น่ะผู้ใดอีคอมเมนต์ว่ามดเว้าบ่ฮู้เรื่องมดก็ต้องขออภัยคือว่า มดบ่บ่แปลบ่ได้แปลแบบเป็นภาษากลางพร้อมเนาะบ่ได้อันนี้ก็ขออภัย สัญญาว่าตอนเนี้ย อ่า ไอตัวหนังสือแดงๆมันหายไปแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ยื่นยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วทำคลิปมาตั้งเฮิง ผ่านมาตั้งเฮิงเป็นปี ก็เพิ่งมื้อนี้เนี่ยมื้อนี้เนี่ยที่ อันนี้มดก็ มดก็ดีใจหลายมื้อนี้ดีใจหลายละดีใจหลายๆเลยล่ะแล้วทีนี้ก็เลยอีมา บอกพี่น้องที่ถามหาแล้วก็ต่อไปนี้ก็สัญญาว่าอีทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อนๆคนใดที่อยาก ถามมด เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วมดอีมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ตอบรับรอง คำถามไหนที่มดอีบ่ตอบในทักมาได้เลยมดอีตอบให้เบิดทุกทุกคำถามน่ะ อย่าลืม ทักมดมาคอมเมนต์ใต้คลิปมดมาให้มด ได้อ่านแล้วมดอีตอบคลิปนี้มดข้อตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนสวัสดีจ้า อย่าลืมเด้อจ้าคอมเมนต์มาหลายๆ